สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็มาแนะนำลายเอ่อเป็นลายลำเพลินนะครับจะเป็นลายแซกนะครับเข้ามาเอาพิณแกะเป็นลายแซกนะครับ อ่าผมสิเรียนให้เบิ่งก่อนนะครับ เวลาลายแซกลายทรงนะครับ เอาเป็นสามบรรทัดก่อนนะครับเรียนให้เบิ่งก่อนครับ อ่า ที่ไล่โน้ตประมาณนี้นะครับมีโน้ตให้ไปนำนะครับ ครับประมาณนี้นะครับลาสลาโดลาสลาสลาโดลาสลาโดเรมิเรโดลาสลาสลาโดลาสลาสลาโดลาสลาโดเรมิเรโดลาสลานะครับ อ่ามาเอาที่หนึ่งครับ บรรทัดที่หนึ่งครับลานะครับซอลลาโดลาซอลลานะครับวงนิ้วไว้ใกล้นะครับ ลานะครับที่ผมมีสายเปิดนะครับตัวลาลาซอลลาโดลาซอลลานะครับที่หนึ่งลาซอลลาโดลาซอลลานะครับลาซอลลาโดลาซอลลา อ่าบรรทัดที่สองครับมาซ้ำอีกครับ ซอลลาโดลาซอลลานะครับ ประมาณนี้นะครับบรรทัดที่สองซอลลาโดลาซอลลานะครับ หนึ่งลาซอลลาโดลาซอลลาสองซอลลาโดลาซอลลาสามโดเรมิเรโดลาซอลลานะครับบรรทัดที่สามครับ อ่าบางตัวนี้ครับบรรทัดที่สามโดเรมิเรโดลาซอลลานะครับโดนี่ดีดขึ้นครับ เรดีดลง มีดีดขึ้น เรดีดลง อ่ามันจะมีสายเปิดแค่ตัวมีตัวเดียวครับ ได้ยังสี่นะครับ อ่านี่เป็นซอลลาโดลาซอลลาซอลลาโดลาซอลลาโดเรมิเรโดลาซอลลาเขาก็มาซ้ำเนี่ยฮะเขาเรียนได้หนึ่งสองสามเขาก็มาซ้ำเป็น สองสองสามนะครับเป็นหนึ่งสองสามสองสองสามนะครับเป็น หนึ่งครับ สอง อ่าไม่ครับหนึ่งลาซอลลาโดลาซอลลาสอง สาม สอง สอง สาม อ่าประมาณนี้นะครับง่ายๆนะครับ แต่ว่าต้องหัดนะครับจะอยู่แค่นี้ครับช่วงนี้ไม่ได้ไปใส่นะครับ อ่ามาประกอบดนตรีบ้างครับ อ่าลองเบิ่งครับ อ่าฟังนะครับลาสลาโดลาสลาสลาโดลาสลาโดเรมีเรโดลาสลาสลาโดลาสลาสลาโดลาสลาโดเรมีเรโดลาสลาสลาโดอ่าครับ มันก็สิวนยงสี่นะครับหันเฮาฝึกครับก็เป็นหนึ่งสองสามสองสองสามนะครับเป็น อ่าประมาณนี้นะครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสองสองสามนะครับมันจะวนอย่างสี่นะครับฟังง่ายๆครับ ลาซอลาโดลาซอลาหนึ่งซอลาโดลาซอลาสอง โดเรมีเรโดลาซอลาสามแล้วก็เป็นซอลาโดลาซอลาสองซอลาโดลาซอลาสองโดเรมีเรโดลาซอลาสามครับหนึ่งสองสามสองสองสามครับ ครับผมอันเนี้ย ฝากไปฝึกกันครับ ลายแซกลำเพลินนะครับ